ไงยังไง นี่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 อืมรัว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  แตกครับโอ๊ยโอ๊ยไหนวะ ยิงมันยิงมันเออ โอ้โห frame rate สามร้อยเฟรม เรื่องครับ สวัสดีครับพบกับแอดป๊อกจัดสเปคคอมกันครับวันนี้แอดป๊อกก็จะพามาประกอบ คอมโดยใช้ ซี พี ยู Ryzen เจ็ด เก้าพันแปดร้อย เอ็กซ์ สาม ดี นะครับที่หลายๆคนทักมาหาแอดป๊อกนะผมทั้งหน้าเพจ ใน inbox ต่างๆนะครับว่าอยากให้จัดตัว Ryzen เจ็ด เก้าพันแปดร้อย เอ็กซ์ สาม ดี นะครับก็ถ้าใครมีการ์ดจออยู่แล้วหรือว่าอยากได้การ์ดจอมือสองแอดป๊อกก็มีจำหน่ายนะครับเพื่อที่จะประหยัดงบเราจะได้ใช้เป็นตัว ซี พี ยู เอ็กซ์ สาม ดี ไปเลยนะครับเพราะว่า ตัว ซี พี ยู เอ็กซ์ สาม ดี เนี่ยมันมี cache ขนาดใหญ่ผมหนึ่งร้อยสี่ เอ็ม บี เลยนะครับจะให้การปั่น frame rate ที่ความละเอียด Full เอช ดี เนี่ยได้ดีมากๆนะผมเมื่อเทียบกับ ซี พี ยู รุ่นใกล้เคียงหรือว่าคู่แข่งนะครับเป็น ซี พี ยู ที่ ค่อนข้างคุ้มเลยนะครับแต่งบเนี่ยเฉพาะ ซี พี ยู มันก็บานปลายไปเกือบ สองหมื่น แล้วนะครับถ้าใครมีงบจำกัดจริงๆก็อยากให้ยืนพื้นเป็นตัว Ryzen ห้า เจ็ดพันห้าร้อย เอฟ หรือว่าเป็นตัว Core Ultra ห้า ก็เพียงพอนะครับงบที่เหลือเนี่ยค่อยเอาไปลงในส่วนของการ์ดจอนะครับแต่ถ้าใครมีงบเยอะจริงๆเนี่ย สี่หมื่น ขึ้นไปเนี่ยก็ดูเป็นตัวนี้ก็ได้นะครับ เนาะก็เน้น ซี พี ยู ไปก่อนการ์ดจอค่อยอัปเกรดหรือว่าใครจะแบบ balance นะผม Ryzen ห้า แล้วก็การ์ดจอตัวกลางๆหน่อยนะครับมันก็จะได้ frame rate ที่สูงกว่าที่จะเอางบไปถมในส่วนของแค่ ซี พี ยู อย่างเดียวนะครับอันนี้ก็เป็นแนวทางเนาะ ในส่วนของเมนบอร์ดนะครับก็เป็นตัว ASRock บี หกห้าศูนย์ เอ็ม พี จี Lightning นะครับตัวนี้ก็รับ Wi-Fi และ Bluetooth ได้ในตัวนี่ตัวนี้เลย ก็เป็นตัวคุ้มนะครับสามารถ sync ไฟได้ใส่ เอ็ม ทู อะไรต่างๆได้ ในส่วนของแรมนะครับแรมก็ช่วงนี้ราคาก็ค่อนข้างแพงนะครับราคาก็จะตกสักประมาณ หกถึงเจ็ดพัน ขึ้นไปแล้วนะครับก็งบจะสูงกว่าปกตินะครับนี่ก็จัดสเปคคอมช่วงแรมราคาสูงราคาแพงนั่นเองนะครับตัวนี้ก็จะเป็นแรม สามสิบสองกิกนี่ครับบัส หกพัน นะครับ หกคูณสอง ส่วนตัวเก็บข้อมูลนะผมห้าร้อยสิบสองกิกนะครับก็เก็บเกมได้ประมาณ ห้าเกมบวกลบนะครับขึ้นอยู่ว่าเกมใช้พื้นที่เยอะไหม ส่วนการ์ดจอผมก็เป็นตัว ห้าศูนย์หกศูนย์ Ti ตัว สิบหกกิกนะครับก็แรงๆเลยนะครับเข้าคู่กับตัว Ryzen เจ็ด เก้าพันแปดร้อย เอ็กซ์ สาม ดี เลยนะครับแล้วก็ชุดน้ำสามตอนนะครับมีหน้าจอบอกอุณหภูมิ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มประกอบคอมกันเลย โอ้โหน็อตเพียบเดี๋ยวก็จะเป็นเสา รับ Wi-Fi Bluetooth นะครับก็ต้อง ติดตั้งด้วยนะครับนี่ขันเสาเข้ากันนะครับปุ๊บ แล้วก็เอา ปลายสายนะครับไปเสียบที่หลังเมนบอร์ดเนาะ โอเค ก็ backplate มีสาย SATA ไว้เสียบพวกฮาร์ดดิสก์ต่างๆเอาออกมาก่อน เยอะแยะมากมาย แล้วก็ หน้าตาในส่วนของเมนบอร์ดนะครับ ขอเคลียร์ก่อน มีอะไรบ้างนี่ น็อต เอ็ม ทู น็อต เอ็ม ทู ก็มีมาให้นะครับ สาย SATA เออ สาย Wi-Fi ก็แปลกนะครับเขาให้ติดตั้งเองเฉยเลยอ่ะเออ ทำไมเป็นงี้วะ เนาะ แทนที่จะใส่มาให้ด้วยโอ้ยลำบากลำบนจริงๆดูดิ ขอให้ปรับปรุงสักหน่อยนะไอ้รุ่นนี้นะครับของ ASRock นะครับ ตัวเสา Wi-Fi ต้อง ติดตั้งเองนะครับค่อนข้างยากครับปกติแบรนด์อื่นหมุนเสาด้านหลังเมนบอร์ดมันก็ใช้ได้แล้วนะครับแต่นี้ ต้องต้อง ต้องโยงสายเองนะ นี่เห็นไหมมันไม่มีเสาออกมาให้ เราต้องนี่มันมีการ์ด Wi-Fi ให้ก็จริงนะครับแต่ก็ต้องโยงสายกันเองนี่ นี่นะครับ ตรงนี้ นี่ เสียบแล้วก็โยงสายเอาไว้ข้างนอกนะครับเออแปลกว่ะ โอเค ต่อมา แกะกล่อง ซี พี ยู ว่าผมตัว ซี พี ยู จะไม่มี จะไม่มีเอ่อ sink มาให้นะครับเราต้องอัปเกรด sink กันเองถ้าใครอยากประหยัดงบก็ใช้เป็น sink ลมก็ได้นะครับงบสักประมาณ หนึ่งพัน บวกลบ ก็เอาอยู่นะครับนี่ Ryzen เจ็ด เก้าพันแปดร้อย เอ็กซ์ สาม ดี ก็เตรียม ใส่เลย โอเคติดตั้ง ซี พี ยู เรียบร้อยต่อมาครับผมตัวแรม Hizumi Feature นะครับ นี่ซิงค์ระบายความร้อนขนาดใหญ่ครับหนักๆเลยทำให้การระบายความร้อนชิปแรมเนี่ยมันดีมากยิ่งขึ้นนะครับชิปแรมเย็นแล้วก็ ยืดอายุการใช้งานของตัวแรม นี่ เรียบร้อย อ่ะปลดสลักปุ๊บปุ๊บ ต้องปลดสองฝั่งเลยนะบอร์ดตัวนี้ เหมือนจะค่อนข้างโบราณหน่อยหรือเปล่า บางบอร์ดมัน ปลดแค่ฝั่งเดียวนะครับ ก็โบราณจริงแหละเออเพิ่งเห็น ใส่การ์ด Wi-Fi คือแบบต้องติดตั้งเอาเอง ต่อมาครับเดี๋ยวมาติดตั้ง เอ็ม ทู กันนะครับก็ติดตั้งได้สามตำแหน่งนะ หนึ่ง สอง สาม โอเค เอ็ม ทู ห้าร้อยสิบสองกิก นี่ครับตัวนี้เป็นของ Apacer นะครับมีซิงค์ระบายความร้อน ชิปด้วย โอเคก็ติดตั้งแบบนี้เลย ปึ๊บแล้วก็ เอ็ม ทู ที่เรา แกะมานี้นะครับ น็อต เอ็ม ทู เข้ามาใส่ เรียบร้อยติดตั้ง เอ็ม ทู ซี พี ยู แล้วก็แรมเสร็จนะเดี๋ยวเรามา เตรียมติดตั้งอุปกรณ์ตัวอื่นกันเลยอ่ะต่อมานะครับก็จะเป็นชุดน้ำครับตัวนี้ก็เป็นชุดน้ำสามตอนนะครับมีจอบอกอุณหภูมินะครับตัวนี้มันจะมีอยู่สองรุ่นนะครับจอบอกอุณหภูมิกับจอสามารถเปลี่ยนรูปภาพได้นะครับก็ต้องดู ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ ไอ ดี Cooling ปึ๊บรุ่น เอฟ เอ็กซ์ สามหกศูนย์ ที ดี นะ กล่องก็ขนาด เล็กกระทัดรัดนะครับ เปิดออกมาก็จะเจอชุดน้ำกับ พวกน็อตอุปกรณ์ต่างๆ ก็จะห่อมาในกล่องแบบนี้นะเออ เอาออกยากเหมือนกัน ปึ๊บนี่ก็ ขาวสวยเลยนะครับ มีอุณหภูมิไหม มองออกจากกล่องปุ๊บเห็นเลย สายก็เป็นสีขาวแบบนี้ ตัวพัดลมกับหม้อน้ำเขา ใส่มาให้เราแล้วนะครับ เออแต่ก็แอบแกะออกยากนิดนึงนะมันติดตรงนี้ อืมอ่ะโอเคตัวหม้อน้ำก็ประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวขอไปเตรียมอุปกรณ์ต่างๆก่อนนะครับตัว นี่ครับปั๊มน้ำมีซิลิโคนมาให้เราแล้วครับ ต่อมานะครับเราก็จะทำการเตรียมติดตั้งตัวฐาน บล็อกน้ำนะครับเราต้องขันตรงนี้ออกก่อน อืม ทีนี้เราก็เอานี้มาวางครับ พอดีเลย ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็ เอาน็อตมาขัน นี่ ปึ๊บอ๋อก็ถือว่าใส่ง่ายดีนะครับ นี่ ใช้มือขันก่อนก็ได้ ปึ๊บแล้วเราก็ใช้ไขควงขันให้แน่นอีกทีหนึ่ง ปึ๊บตึงๆมือก็พอ นี่เรียบร้อยทีนี้ก็เหลือใส่ฐาน ตัว ปั๊มน้ำนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะเตรียม power supply กันก่อนครับต่อมาก็จะแกะ power supply ครับตัวนี้ก็เป็น กิกะไบต์ หกร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับแปดสิบพันวัตต์เลยนะครับ ได้มาตรฐานประหยัดไฟอย่างดีนะครับเอ้ยเป็น silver นะครับป๊อกจำผิดอย่างดีเลยนะครับก็ประหยัดไฟมากๆแล้วก็ตัว power supply เนี่ยเป็น สีขาวด้วยนะครับสีขาวไฟเส้นไฟต่างๆสีขาวครับแล้วก็ พร้อมมาตรฐานประหยัดไฟครบวงจรนะครับนี่การไฟเกินไฟกระชากพวกแรงดันไฟต่างๆแล้วก็การตัดวงจรไฟนะครับในกรณีที่ไฟมันลัดวงจรนะครับก็ถือว่าครบครันเลยนะครับกับ power supply ตัวนี้แล้วก็ราคาดีด้วยนะครับไม่เกิน สองพัน นะ ถือว่าค่อนข้างดีในส่วนของสายไฟต่างๆนะครับก็มีให้ครบนะครับนี่ พี ซี ไอ อี นะครับหลักๆก็มีครบนะครับสายไฟเลี้ยงการ์ดจอมีมาให้สองเส้นเลย แล้วก็พวกสาย SATA สาย Molex ไฟเลี้ยง ซี พี ยู แปด pin เอ้ยสี่ pin สองหัวนะครับนี่ก็ถูกกันแหละแปด pin นะสี่บวกสี่ โอเค มีมาให้ครบ นี่เห็นไหมก็เป็น power supply สีขาวแบบนี้เลย มี cable tie มาให้นะครับ นี่ พัดลมสีขาว นะครับสวยงามนะครับรายละเอียด บอกครับผมทั้งหมดจ่ายไฟได้ประมาณหกร้อยสี่สิบเก้าวัตต์นะครับนี่ตัวในส่วนของ ไฟสิบสองโวลต์นะครับนี่ เพียงพอนะครับแบตเต็ม สายก็เป็นสายแบนนะครับประกอบเก็บสายง่าย นี่มีมาให้ครบๆเลยนะครับใช่ไหม โอเคเดี๋ยวเราจะไปใส่เข้าไปในเคสกันนะอันนี้ก็เห็นไหม ของใหม่แกะกล่องนะครับ เบิกของใหม่ทุกชิ้นนะครับบางทีอาจจะได้ของช้าบ้างนะครับเพราะไอ้ป๊อกไม่ได้ เอาของค้างสต็อกมาประกอบให้นะครับก็คือของใหม่แบบนี้ให้เห็นเลยนี่ โอเคขอไปใส่เข้าไปในเคสก่อน ตอนนี้นะครับแอดป๊อกก็ติดได้ติดตั้ง backplate เรียบร้อยแล้วนะตรงนี้ แล้วก็ใส่ power supply เรียบร้อยแล้วก็เมนบอร์ดมาใส่เลย พอดีครับ เดี๋ยวบริเวณตรงนี้จะร้อยเสาไฟไฟมาใส่นะครับตอนนี้เราก็ ขันน็อตได้เลย ก็ ขันน็อตแถวๆข้างบนก่อนก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวข้างล่างเดี๋ยวเราจะ เอาสายมาเรียงไว้ข้างใต้นะครับจะได้ดู สวยงามดูซ่อนสายนั่นเอง ตอนนี้นะครับเราก็ ใส่ตัว หม้อน้ำลงไปก่อน ร้อยสายเข้าไปแล้ว อ่ะเรียบร้อยเดี๋ยวขอขันน็อตยึดกับตัวหม้อน้ำแล้วกันครับ ต่อมาครับเราก็จะติดตั้งบล็อกน้ำนะนี่ก็ มีซิลิโคนเรียบร้อยแล้ว แกะไงนี่ โอเค เขาจะมีน็อตอยู่ซ้ายขวานะครับแล้วก็วางตรงนี้เลยนี่นี่ โอเค ลงแล้ว ตรงรูไหมนะ โอเคลองดูละสองรู ส่วนสายนะครับก็จะมี อันนี้เป็น สายปั๊มน้ำ ส่วนนี้เป็นสาย อาร์ จี บี ครับ อาร์ จี บี ขอบขอบตรงนี้ แล้วก็ ส่วนอันนี้จะเป็นสายซิงค์อุณหภูมิที่หน้าจอนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเสียบสายก่อน เอาละใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ เรามา unbox การ์ดจอกันเลยกับ ห้าศูนย์หกศูนย์ Ti ตัว สิบหก กิก อยู่ในกล่องแบบนี้นะครับ backplate สีขาว เจาะร่อง ระบายความร้อน นี่หน้าตาการ์ดจอนะครับ ต่อไฟเลี้ยงแปด pin หนึ่งหัว ต่อหน้าจอได้สี่หน้าจอ ตัวนี้ก็มีร่องในการระบายความร้อน โอเค แกะฟึบ โอเค เดี๋ยวนี้เก็บไว้ แกะตอนทำช่อง TikTok นะครับ อ่ะ ใครที่รอดู unbox แกะพวกนี้นะ ไปดูในช่อง TikTok adpok ได้เลยนะครับ ชื่อว่า adpok จาก สเปคคอม นั่นแหละนะครับ ก็จะมา แกะพวกของข้างในเคสตัวนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวมาติดตั้งการ์ดจอกันเลย เตรียมใส่การ์ดจอกันเลย สลักเรียบร้อย เสร็จทีนี้ต่อไฟเลี้ยงการ์ดจอ ฟึบโอ้เสร็จเรียบร้อยครับผมง่ายได้อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูตอนเสร็จกันเลยครับผม เราก็มาเล่นกับเกม Battlefield ล่าสุดเลยนะครับ แต่นี้เป็น Red Sec นะครับ โอเค ออนไลน์เหมือนกันเนาะ กราฟิกก็ปรับเป็นสุด Overkill เลยนะครับ แล้วก็ ดี แอล เอส เอส ปรับโหมด Balance Frame Gen เอ็กซ์ สอง นะครับ frame rate ก็ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย เฟรมเลยทีเดียว โอ๊ย อื้อหือ ขีดเลย ไปก่อนแล้วครับ เปิดตรงไหนดี เฟิร์บ นะครับ ซี พี ยู ครับใช้งาน หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโห ใช้งานค่อนข้างเยอะเลยนะครับแล้วก็การ์ดจอผมแรมเต็มที่ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อุณหภูมิการ์ดจอผมหกสิบองศา ซี พี ยู ประมาณหกสิบองศาบวกลบนะครับ แรมเครื่องกินไปประมาณ สิบสี่กิกนะครับ ก็โดยรวมแล้วเล่นได้หายห่วงครับผมลื่นๆเลย โอ๊ย รถถังรถถังนั่งรถกอล์ฟได้ปะวะเฮ้ยรถกอล์ฟได้ได้ โอ้ ตายเลยครับ รถกอล์ฟก็ขับได้ด้วยโคตรเท่ นะครับบอกเลยว่าสเปคนี้เล่นลื่นทุกเกมนะครับไม่ว่าจะเล่นเกมตัดต่อ stream ได้หมดเลย มาแล้วรถถังมาแล้ว ไหนไหนมาที่ใครมัน เลขสามคืออะไรวะ ระเบิดควันเหรอ ยังไงยังไง นี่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 อืมรัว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  แตกครับโอ๊ยโอ๊ยไหนวะ เออเออ โอ้ยทางนู้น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 
Get over to that waypoint.
ยิงมันยิงมันเออ ขิดเลยโอเคครับผม Battlefield ก็ประมาณนี้เลยครับเล่นลื่นๆครับผม frame rate หลักร้อย มาต่อกับ พับจี เลยนะครับโอ้โห frame rate สามร้อยเฟรม ลื่นๆครับจะบอกเลยว่า พับจี นี่ ซี พี ยู ค่อนข้างกินแรมเลยนะครับประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ กินโคตรโหด Setting นะครับก็จะอยู่ที่ Very Low แล้วก็ Texture Ultra View Distance Ultra นะครับ จริงๆเราก็สามารถปรับ กราฟิกสุดก็ได้นะเออ frame rate แบบสูงเกิน เฮ้ยทำไมมันมีแต่แบบ มีมงมีแต่มีดไม่มีปงไม่มีปืนเลย เออมีแต่มีดจริงๆด้วยทุกคน ทำไงจะไปสู้เขาได้ อ่ะมาลองปรับ Ultra ดูสิ ปึ๊บปรับ Ultra ครับผม ซี พี ยู ก็ใช้งานลดลงนะครับเน้นไปที่การ์ดจอทำงาน ทำงานหนักขึ้นนะ frame rate ก็อย่างที่สองร้อยเฟรมนะครับโอ้โหบอกเลยว่าใครที่หน้าจอ refresh rate สูงๆนะ สบาย ลื่นๆแน่นอน ไป ออกไปข้างนอกครับ มันมีคนลงมาอยู่แถวนี้อยู่นะ สองร้อยเฟรมลื่นๆครับผม เดี๋ยวเราไปหาตอกัน อยู่แถวนี้แหละ น่าจะอยู่สักสองคนเลยทุกคน เรียบร้อยเลย